เธอจะสบายดีไหมที่นั่นตอนนี้เป็นอย่างไรเราขาดอะไรไปรู้สึกบ้างไหม แล้วเธอ
โอเคครับ <laughs> โอเค เข้าใจละ มา มิสเตอร์แฟนตาสติกนี่ครับ ไอที่มันกระโดดนี่กูแม่งไม่เคยสังเกตเลย นะ ประกอบร่างครับ มิสเตอร์แฟนตาสติกหรือที่อะไรนะ อะไรริชาร์ดนี่แหละครับ มาเข้า ประตูมิติครับ เข้าประตูมิติครับ ไม่ใช่หรอกจริงๆเป็นท่อระบายน้ำ นะ <laughs> ครับ โอเค ยืดหดออกมา นะ แล้วก็ไปดึงตรงนี้ ดึงดิมึง ดึงดิตัวเธอช่างแม่งเลยยืนดึงตรงนี้ เอานี้มันกลับ ไอชิบหายมันกลับ ไม่ใช่ ยืดหด ยืดหดกลับไป ประตูมิติเน่า นะ โอเค โอเคครับ ก็ โอเค โอเค กูนึกว่าเฮด ดึงออกมา ทุ่มออกมา เยี่ยมครับ โอเคครับ แล้วก็ประกอบตรงนี้ครับ ประกอบสร้างเป็นเครื่องห่านเหวอะไรไม่รู้ โอเค แล้วก็มีเงินออกมาเล็กน้อยครับ แล้วก็แล้ว <laughs> เดี๋ยวมึงออกมาก่อน ดื้อซนจัง เราจะใช้ เฮ้ย อันนี้ เราจะใช้กัปตันอเมริกาครับ นี่ครับ นี่ ยิงปุ๊บ เข้าไป โอเคครับ แล้วประตูนี้ อันนี้ตรงนี้ก็จะเปิดออกครับ แล้วอะไรเนี่ย ตู้โทรเลข ตู้โทรศัพท์ครับ <coughs> แล้วเราจะให้ เรามั่นใจมิสเตอร์แฟนตาสติกครับ ให้พี่แกขึ้นไปทำดีกว่า นะ ไปครับ เอาเฮดบอ เอาชิบหาย เฮดครับ อ๋อ ให้มันเลื่อนมาใกล้ๆ <coughs> ก็ยิงอัดเข้าไป อ๋อ ชาร์จพลัง ชาร์จพลังครับ ชาร์จพลังซูเปอร์ไซย่า ตูม แล้วเราก็ก่อสร้างสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเลเซอร์ขึ้นมาครับ เข้าไปครับ แล้วก็ไอ้แฟนตาสติกนี่แหละขี้เกียจเปลี่ยน <laughs> เข้าไปครับ นะ แล้วส่วนนี้ก็จะมาถึงครับ แตกออกครับ แล้วเราก็ต้องประกอบใหม่ครับ <laughs> เดี๋ยวให้เรายิงไปก่อนครับ เอาตัวนี้มาจากไหน อ๋อ เดินมาแล้ว แล้วก็ประกอบใหม่ครับ ประกอบใหม่ครับ อ๋อ โดนลัง เอ้า ชิบหาย โดนเลเซอร์ไม่เป็นไร สุดยอด โอเค แล้วก็กดเคครับ สะท้อนเลเซอร์ขึ้นไปตรงไหน ตรงนี้ตรงนี้จำได้ ชาร์จพลังชาร์จพลังเต็มแล้วมาตรงนี้พลังอย่าเพิ่งลด ชาร์จพลังชาร์จพลัง โอเคครับแล้วส่วนตรงนี้ก็เปิดออกครับ yeah <laughs> ถ้าไม่ดูเลโก้ของคนอื่นนี่ไม่รู้เลยนะ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเลย นะครับผม โอเคเอาลืมไป <coughs> อะไรเนี่ย let's go let's go อะไรมึง เอากด U บ่ อ๋อให้อ๋อทุกคนขึ้นไปแล้วก็จะพาไปไหนครับ อ๋อนี่มันเป็นทางหนีนี่ว่า แล้วส่วนนี้ก็จะระเบิดออกแล้วด็อกเตอร์ออคโตปัส ก็มึงแว่นเท่เลยนะอันนี้ผมไม่ได้บังคับมันบังคับเอง แล้วเราก็ออกมาครับแล้วมันก็หนีไปมันอยู่นั่น โอเค checkpoint เย่ ไม่มีเวลาแล้วเราต้องไปหาอะไรวะ เราห้ามถอยกลับอ๋อเราห้ามถอยกลับเด็ดขาด นะ แล้วสรุป เดี๋ยว อันนี้เราปีนขึ้นยังไง ไอชิบหายแล้วอันนี้มันยังอยู่เดี๋ยวแหม่ทำซ่ามึงลงมาก่อนไอ้ฟัด ชิบหายละลงมา เย็นเย็นเดี๋ยวเราลงไป หาอะไรกินด้านล่างถุย อะไรเนี่ย กด J แล้วกดอีกครั้ง อ๋อไม่ใช่ลงมามึงลงมามึงลงมา เฮ้หวัดดี ด็อกเตอร์ทุพุทธไปทางนี้นะ กดและกดอีกครั้ง คือ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลงมาก่อนเก็บตังค์ก่อนนะ โอเค มิสเตอร์แฟนตาสติกอ๋อต้องใช้มิสเตอร์แฟนตาสติก โอเคกดอ๋อ save save แล้วเล่นต่อครับโอเคครับ จุด save จุด save ก็หายไปนะครับผม เดี๋ยว มันต้องมีอะไรเกี่ยวกับด้านบนนะขึ้นไปก่อนแป๊บหนึ่งนะกูรู้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมึงปีนบันไดมึงก็ <laughs> ปีนบันไดก็ช้าด้วยเหรอ <coughs> มันต้องให้ทำอะไรกับตรงนี้ทำไมเงินมันมางอกตรงนี้ได้ เดี๋ยวขอเก็บก่อน กด K เพื่อ อะไร เพื่ออะไรครับ เพื่อ เดี๋ยวให้ ลงดีครับ โอเคครับ แล้วก็เราเปลี่ยนตัวเป็นนี้แล้วกัน เราโดดมาก่อน บอกส่วนนี้ให้มันกระโดด แล้วก็ โอเคจะ เงินค่า ชิบหายละ เดี๋ยวเงินหายหมดเลยนะจังหวะนี้ โอเคถึงสักทีนะเฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวจะพึ่งอย่าพึ่งกดอย่าพึ่งกดเตะก่อน เตะต่อยเตะต่อยก่อน ไฟบ่เรื่องไฟเดี๋ยวทุบเอาเงิน เฮ้ยตังเยอะอย่างนี้อย่าเดทนะเพื่อนกดเค โอเคค้างไว้ครับ เฮ้ยมึงขึ้นนี่ค้างอย่างรวดเร็วโอเค เย่ ทุบลง อะไรต่อ แล้วส่วนทางด้านกัปตันอเมริกาเอาไงครับ ผมว่าต้องมีประเด็นเกี่ยวกับลมพัดเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว หรือว่าเราต้องไปปิดอ๋อนี่มันอ๋อก่อสร้างได้ก็ไม่บอกเป็นบันไดว่างั้น โอเคแล้วเงินก็จะออกมากูว่าแล้ว <laughs> มันเป็นสเต็ปนะครับผม โอเคขึ้นไปครับอ้าวมีอะไรเนี่ย leadership หัวหน้าอะไรเนี่ย ให้กูมาทำอะไรครับ เดี๋ยวทุบก่อนทุบก่อน เผื่อมีประเด็นอ้อมันให้ต่อ โอเคต่อของ ต้องต่อตลอดนะต้องดูดีๆว่าอันไหนมันต่อได้อันไหนมันต่อไม่ได้ครับ โอเค เดี๋ยวสรุปอันนี้มันทำอะไรได้นี่ ไม่ใช่ละ เดี๋ยวมึงใจเย็นๆ ไม่ใช่ละ โอ้ยทำแค่นี้เหรอหรือว่าอะไร แบบเข้าไปข้างในก่อน ไม่เห็นเลยนี่ ด้านบนมีอะไรวะ เอาเราลงมาก่อนแล้วกัน เฮ้ยอะ อันนี้คือ ทุบแม่งก่อนอันดับแรก ทุบได้ปะ ทุบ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 มัน เป็นชิ้นส่วนหรือเปล่าเป็นเหมือนเป็นชิ้นส่วน โอเคครับ อ้าวเดี๋ยวมีให้ก่อสร้างอะไร ตีทุบแม่ง ทุบ ทุบให้หมดทุบ เอาเงินเอาเงิน แล้วทางด้านกัปตันอเมริกาเนี่ยเอาไงครับเฮ้ยมึงอย่าทุบแล้วมึงอย่าตกนะ ทุบแล้วมึงอย่าตกนะ อ๋อแล้วมันจะเปิดทางนี้ขึ้นมา แล้วให้เราขึ้นไป ทำไมเราขึ้นไปไม่ได้ครับ เฮ้ยชิบหายละ ตังกู มันขึ้นไปไม่ได้อะมันต้องเดี๋ยว อันนี้มันคืออะไร โอ้ shit โอ้ โอ้นี่มึงเล่นอะไรเนี่ย มันต้องไปปิดลมครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปก่อน มีอะไรให้ทำบ้างตรงนี้ไม่มี แล้วส่วนทางด้านกัปตันอเมริกา อันนี้มึงอะไร มันจะไปไงเล่า เฮ้ยเดี๋ยว ตรงนี้มีประเด็น นี่ไง เดี๋ยวอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ก็เป็นได้เงินแค่นั้น แค่เงินใช่ไหม โอ้ชิบหายเดี๋ยวกูตั้งการ์ดก่อน ก็แค่เงินให้กู โว้ว แป๊บหนึ่งครับ ซอกซอน ซอกซอนส่วนที่ยากจะเข้าถึง <laughs> ซอกซอนไป เรื่อยๆ กูรู้ ทุบก่อนทุบ รู้แล้วให้มิสเตอร์แฟนตาติกไปแล้วเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ มีอะไรให้ยิงนี่ไง มีส่วนไหนไหม เดี๋ยวขึ้นไปก่อนครับ ส่วนนั้นไงนี่ข้างบนเนี่ย เดี๋ยวมีให้ทุบไหมตรงไหนบ้าง บอกมา เราต้องทำอะไรกับอันนี้ได้บ้าง เราสามารถพยักอรุณกับอันตรงนี้ได้ไหม เอ้า กระโดดหนีเฉย เดี๋ยวมันไปยังไงนี่ <laughs> ไปไม่เป็นเลยครับ ไปไม่เป็นเก็บเงินก่อน อะไรมึงเนี่ยเออช่างแม่งเถอะ โอเค ทุบ ทุบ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  ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก เฮ้ยอะ อะไรวะ แหมมีประเด็นทางสังคมตรงนี้ เฮ้ยไม่รู้จริงๆนะคุณผู้ชมผมว่า เนี่ย กัปตันอเมริกาต้องไปทางนี้เว้ยแล้ว ประเด็นคือ เดี๋ยวขอทุบอะไรก่อน มีอะไรให้ทุบนี่ทุบหมด แล้วโดดขึ้นไปนะ แล้วคราวนี้โหนยังไงอะคราวนี้แบบขึ้นไปยังไง ไม่ใช่ดิ กดมั่วแล้วคราวนี้ ลงไงอะคราวนี้ เดี๋ยว ชิบหายละ อ๋อกด H ลง เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเราเหวี่ยงไปจังหวะนั้นกด H กด H ไม่ได้วะ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปก่อนไม่รีบ เรื่อยๆเรื่อยๆเฉยๆเพราะว่าต้องขึ้นไปข้างบนนะแต่ประเด็นคือขึ้นไปไม่ได้นะสิ ทุบก่อน ไม่จำเป็นทุบก่อน แล้วเราก็ต้องเนี่ย ขึ้นไป เฮ้ยเดี๋ยวมาแล้วแป๊บหนึ่งครับ เอ้าติดได้ชิบหายละ เฮ้ยติดจริงอะ เอ้าตก ตกเบยนี่คุณผู้ชมครับได้แล้วครับ <laughs> ขึ้นมาได้แล้วที่ผมนี่โง่ซะจริงเชียว เดี๋ยว ไอ้ฟัดอย่าเพิ่งลงนะมึง เอ้าทำไมตอนนั้นกูไปได้วะ เอ้าทำไมตอนนี้ไปไม่ได้ละ ชิบหายละ อ๋อ รู้ละเดี๋ยว แป๊บนึงนะ เราต้องหันนี้มาเว้ย แล้วสรุปหันยังไง อ๋อเดี๋ยวนี้ไง อ๋อเดี๋ยว หัน กูหมายถึงจะหัน ไม่ใช่ดิ มันต้องหันนี่มา เอ้าทำไมไม่หันนะ เนี่ยมันต้องหันมาเว้ย เอานี้มันหันออก หันเข้า ต้องหันเข้า หันเข้าหันเข้า เอ้า เฮ้ยเมื่อกี้ได้แล้ว อ๋อนี่ไง เดี๋ยวมึงหัน <laughs> หมุนมา ไม่เอ้ยได้ละได้ละ นี่แล้วอเมริกาก็โดด ไม่ต้องเปลี่ยนกัปตันอเมริกาโดด โดด ไอชิบหายโดดดิ หยอกมึงโดดไม่ถึงอีกนะ จะ <laughs> ยากกูอีกแล้ว โอ้ shit เฮ้ยทางไหนวะ เอ้ามันต้องหมุนทางนี้ครับคุณผู้ชม นะ แล้วทำไมกูหมุนไม่ได้ โอเคครับมาแล้ว หมุนไม่ได้สักทีกว่าจะได้ แต่ไม่ได้ตังค์ช่างแม่งนะ แล้วก็ เดี๋ยว ปิดอันนั้นเสียงดังโอเคครับนี่ เดี๋ยวขอมาเก็บนี้ก่อน เก็บตังอะไรก่อนนะ มาฟาร์มของกัน แล้วก็เราก็ใช้เนี่ย ยิงไปตรงนี้อ่ะกูว่าแล้ว นี่ยิงเข้าไป ทำไงต่อครับได้เงินครับไงต่อครับ เลื่อนลงไปครับ แล้ว อ๋อพัดลมตรงนี้ปิดแล้วให้ ไอ <coughs> แล้วแฟนตาติกเดี๋ยวแฟนตาติกมานี่ ก็ลง นะผมก็มักง่ายเดินลงไป โอเคมุดประตูมิติเน่าออกมาครับเก็บตังค์หน่อยเพื่อน เยี่ยมเพื่อน เยี่ย ขึ้นมาเพื่อน เยี่ยม ทุบมึงทุบก่อนไอ้ห่านทุบก่อนทุบ เยี่ยมทุบแปลงผักเขา กัปตันอเมริกายืนดู เดี๋ยวอเมริกาเดี๋ยว ทุบแปลงผักเขาเฉยทุบมึงด้วยไอ้ห่านเอ้ยเดี๋ยวมันตายเฮ้ย ทุบหมดครับต้องการตังครับอ่ะ ประเด็นต้องเอ้ยเดี๋ยว ดูสายกันมันต่อไปตรงไหน นี่ปะ เดี๋ยวขอเดินขึ้นไปก่อน ไม่ใช่นี่ไม่เกี่ยวละ แป๊บหนึ่งแป๊บโดดขึ้นไป โดด ทุบปะ ไม่ทุบเลยทุบไม่ได้ละ อเมริกานะช่วยอะไรดิ ทุบมึงทุบ เดี๋ยวมีอะไรให้อเมริกายิงอีก ยิงได้ไหมเฮ้ยยิงตรงนี้ ปึ้ง เฮ้ยเดี๋ยวอย่าบอกให้อเมริกายิงตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ยิงตรงไหนวะ เดี๋ยว ปั๊มฟาร์มของไปก่อนนะครับ ไม่รีบ <laughs> บอกไม่รีบเดี๋ยว อ๋อนี่ไงสร้างของละ สร้างเป็นประตู แล้วก็ แล้วให้แฟนตาติกลงไป ครับ อ๋อไม่ใช่ลงดิ สร้างเป็นท่อประปาบ่ ท่อประปานี้แทงน้ำแตก แทงน้ำเยี่ยม แทงน้ำมึงเก็บน้ำน้อยชิบหายเลย ไงต่อ อ๋อไปสร้างของด้านบน นะเดี๋ยวให้ตัวนี้ไป โอเคสร้างของด้านบน สร้างอะไรนี่ สร้างเป็นอะไรวะ เฮ้ยแล้วให้เราไต่ลงไปเหรอ อ๋อให้กัปตันอเมริกา เพราะกัปตันอเมริกามันล่องมันบินไม่ได้มันล่อนไม่ได้อะ ขึ้นไปดิ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มันต้องขึ้นไปอะ แต่เราขึ้นไปไม่ได้ โอ้ติดเอาอีกติดอีกชิบหาย เนี่ยมันตก <laughs> จาน เดี๋ยว โอ้ออกโตปัสแม่งอยู่ตรงนั้นเลยเว้ย เดี๋ยวนะ สรุป ตัวนี้ขึ้นไปได้ไหม เดี๋ยว เฮ้ยตกชิบหายเอื้อ อาทรเลยจังหวะนี้ ทุบบ่ ไม่ใช่วะ